สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆวันนี้เอาเทคนิคดีๆในการต้มหัวปียังไงไม่ให้ดำและออกมาขาวจั๊วแบบนี้เลยนะคะ มาฝากเพื่อนๆ และวันนี้จะมีวิธีการทำยังไงต้มออกมาแบบไหนเพื่อที่จะไม่ให้หัวปีดำนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปดูวิธีการทำกันเลย อย่างแรกเลยให้เตรียมเป็นมะนาวค่ะ วันนี้ใช้มะนาวอยู่ที่สองลูกค่ะ ให้เตรียมน้ำใส่ลงไปในภาชนะ แล้วก็บีบน้ำมะนาวลงไปค่ะ ในส่วนของเม็ดมะนาวไม่ต้องเอาออกนะคะ บีบทั้งเม็ดแล้วก็น้ำลงไปด้วยเลย แล้วก็ทิ้งเปลือกลงไปด้วยเลยค่ะ แล้ววันนี้ก็จะใช้หัวปีอยู่ที่สองหัวค่ะ แล้วก็แกะมาเรียบร้อยแล้ว จากนั้นก็มาหั่นหัวปีค่ะ หนึ่งหัวแอดมินจะหั่นให้ได้สี่ชิ้นนะคะ และขั้นตอนนี้ก็ดูวิธีการหั่นหัวปีกันไปก่อนเลย เทคนิคอีกอย่างหนึ่งที่จะบอกเลยนะคะ เคล็ดลับอันเดียวแล้วก็เช่นเดียวกันเลยก็คือ เราจะต้องใช้หัวปีที่สดนะคะ ไม่ไม่ใช้หัวปีเก่านะคะ ถ้าหัวปีเก่าผ่าออกมาก็จะไม่เป็นขาวแบบนี้ มันก็จะมีเกสรบางอันที่เป็นสีดำแสดงว่าหัวปีอันนั้นเก็บมานานแล้วค่ะ และขั้นตอนนี้ก็นำหัวปีมาแช่ที่น้ำมะนาว แอดมินจะคว่ำอ่าอีกด้านหนึ่งลงนะคะ ให้สังเกตนะ จากนั้นก็ให้นำชามหรือจานหนักๆนะคะ มาทับไว้เพื่อที่จะกดให้หัวปีเนี่ยจมลงไปในน้ำมะนาวให้ทั่วถึงค่ะ จากนั้นก็จะแช่แบบนี้ไปอยู่ที่ครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงเลยค่ะ เพื่อให้หัวปีเนี่ยคายน้ำดำออกมานะ จากนั้นก็ตัดภาพมาที่ครบแล้วหนึ่งชั่วโมงนะ ก็จะให้ดูนะคะว่าหนึ่งชั่วโมงที่แช่ไว้ อ่า หน้าตาของหัวปีจะเป็นแบบนี้ค่ะ มาดูขั้นตอนต่อไปให้เตรียมเป็นน้ำเปล่าแล้วก็ใส่น้ำแข็งลงไป เราจะนำหัวปีที่ต้มแล้วมาน็อกค่ะ จากนั้นก็ให้มาตั้งหม้อค่ะ ใส่น้ำลงไป ต่อไปค่ะ ให้ใส่เกลือลงไปติดแก๊สก่อนนะ ให้ใส่เกลือลงไปอยู่ที่หนึ่งช้อนโต๊ะพูนๆค่ะ จากนั้นก็เตรียมฝาหม้อมาปิดค่ะ แล้วก็ตั้งไว้ให้เดือดจัดๆจนเดือดพล่านเลย เปิดฝาหม้อมาน้ำเดือดจัดๆก็ใส่หัวปีลงไป ต้มอยู่ที่สามนาทีนะ แล้วก็รีบปิดฝาหม้อจับเวลาไปอยู่ที่สามนาทีค่ะ เมื่อครบสามนาทีแล้วก็เปิดฝาหม้อมา เสร็จแล้วก็ปิดแก๊สแล้วก็ตักขึ้นมาน็อกในน้ำเย็นจัดเลยค่ะ แอดมินจะน็อกไว้อยู่ที่ประมาณ สามถึงห้า นาทีค่ะ ลืมบอกไปค่ะ ระดับไฟที่ใช้ในการต้มน้ำให้เดือดจัดๆก็คือใช้เป็นไฟแรงเลยนะ รับรองว่าใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วลองไปทำตามดูนะ ปัญหาในการต้มหัวปีแล้วดำจะหมดไปเลยค่ะ และนี่แหละค่ะก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับวิธีการทำต้มหัวปียังไงต้มไม่ให้ดำให้ออกมาขาวแบบนี้เลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆกับเมนูนี้แล้วก็คลิปนี้แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามไปด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ